สวัสดีครับ พบกับผมนะครับอู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี FC ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี FC ทางแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสินค้าอีกหนึ่งชิ้นงานของทางร้านนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะปลูกมันอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ขนาดความกว้างนะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ คือ1เมตร70เซนนะครับ ส่วน ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ1เมตร24เซนนะครับ ความสูงนี่คือ80เซนนะครับ สามารถเปิดข้างได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเปิดข้างออกมันก็จะกว้างออกมาข้างละ40เซนนะครับ ทางนั้นเราก็ มีที่เสียบร่มไปให้ด้วยนะครับ ทำไมทางร้านเราเลือกเป็นตะแกรงนะครับ เพราะว่ามันจะระบายความร้อนได้ดีกว่าแบบทึบนะครับ เวลาเรานั่งปลูกมันนะครับ ลมมันก็จะเข้าด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับ โครงสร้างแข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับตะแกรงเลยนะครับ ตะแกรงนี่คือแค่กั้นไว้กันของตกเฉยๆนะครับ แต่แข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับ มันอยู่ที่โครงสร้างนะครับ มันไม่เกี่ยวกับตะแกรงเลยนะครับ ตะแกรงนี่คือเราช่วยระบายความร้อนนะครับ เวลาเรานั่งปลูกมันนะครับ อย่างเช่นเรานั่งตรงกลางนี่นะครับ คนตรงกลางนี่ไม่สามารถโดน ลมเข้าเลยนะครับ ลมผ่านได้เลยนะครับ แต่ตะแกรงตรงนี้มันจะช่วยระบายความร้อนได้นะครับ ลมก็จะโกกได้นะครับ แต่อีกหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผานขุดมันนะครับ เป็นผานขุดมันนะครับ ผานขุดมันเราก็จะใส่เป็นใบขนาด 24 นิ้วนะครับ เป็นใบใหญ่นะครับ ส่วนแผ่นเพจนี่ก็แผ่นเพจหนานะครับ เป็นแผ่นเพจหนานะครับ ไม่ใช่เป็นแผ่นเพจบางนะครับ ร้านเราก็จะซับจะดามให้แบบนี้นะครับ ดามให้หมดเลยนะครับ รอยหักรอยต่อช่วงไหนนะครับ นี่ดามบนดามล่างแบบนี้เลยนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับ ดึงไม่มีหักแน่นอนครับ ครับด้านข้างนะครับ ดามให้หมดเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรางน้ำนะครับ เป็นเหล็กรางน้ำหน้า4นะครับ ประกบด้วยแบนรีด4นิ้วนะครับ ประกบเชื่อมแบบนี้เลยนะครับ เชื่อมยาวไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ฝังลงไปในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ฝังลงไปในแผ่นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วแผ่นตัวนี้ก็จะมีเพจอีกทีหนึ่งนะครับ เพจรับอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเบอร์โทรนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตัวนี้สามารถใส่กับรถไถคูโบต้า L50 นะครับ ตั้งแต่ 36 แรงขึ้นไปนะครับ ใส่ได้หมดนะครับ นี่ก็เป็นของลูกค้าทาง จังหวัด ขอนแก่นนะครับ ทางแวงใหญ่นะครับกำลังเตรียมจัดส่งนะครับ เป็นรูสลักของคูโบต้านะครับ นี่ครับ รูคูโบต้าก็จะเล็กประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวล่างก็จะใหญ่นะครับ หนาแข็งแรงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ มีที่เสียบร่มไปทุกคันนะครับทุกอันนะครับ ที่เสียบร่ม ขอบคุณ FC ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ เป็นพ่วงดัมมือเพลากระบะนะครับ